เอาเรื่องวันนึงเอาเรื่องนะ
ทำแล้ว
มึงต้องแง้มประตูแล้วเดี๋ยวกูไปเข้าไป
กูเองกูเอง
ไปแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 แต่เหี้ยไม่เปิดประตู
ชนะคือชนะครับ
กูไม่มี อ่ะ
มึงหลอก
ใครวะ
ขวาอีกตัวขวาอีกตัวขวาอีกตัว
แล้ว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 
เออบอกไม่มีไง
สวัสดีครับผม Archimedis Gamer นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นกับ The Boss นะครับ ต่อครั้งที่แล้ว เน้นความฮาครับ ไม่เน้น ไม่เน้นความรู้ <laughs> ซื้อมาเล่นด้วย
เอาไปด้านไหนด้านเดิมไหม
อืม
แต่เราเช็คบ้านนี้แล้วก็ไปบ้านขวาก่อนแล้วค่อยเข้ากดอ่ะ
ได้ไหม มีคน มีคน เห็นปะ มียกปืนด้วยกูอะ เออ ตอนมีคน เฮ้ย
ฮัลโหล
เออ
ไปไหนมา
จะไปไหนนะ
มึงหลุดไหน
อ่ะ คุยกับตานุกมาไม่เล่นนะดิ
เมื่อกี้ <laughs> นั่นมันยิงไปนัดหนึ่งแล้วมันไม่ยอมมันไม่ยอมวางปืนเลยนะ
อืม มึงยิงช็อตไฟฟ้ามันไปปะ
ไม่ไม่ทันแล้วมันควักปืนแล้ว มึงเช็คห้องนี้ก่อนดิห้องซ้าย
Officer dot shoot เมื่อกี้มึงให้ใครอะ
อยู่ฝั่งขวาอยู่ห้องขวาเนี้ย ไม่ไม่แต่มึงมึงเช็คห้องนี้ยัง
ยัง ไปไป กิ้วจับไอ้นั้นยัง
ยังกูยังไม่ได้ออกไปกูรอมึงเนี่ยกูไม่รู้ว่ามันมีตัวมีคนอื่นหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Down on the ground. Move.
I'm not
Hands up now. Hands up now.
กูไปตัวหลัง
Put your hands up. Stay calm.
Hey, what the hell? What did I do?
Entry team to TOC. Civilian standing by for trailers.
ปิดประตูกันปิดประตูกัน
Get down.
Copy. Move on.
We're not here for you. All the drugs.
นี่เปิดไปเจอบันไดว่ะ
Area secured.
ไม่ไม่เดี๋ยวไปบ้านย้อนกลับไปบ้านอีกบ้านหนึงก่อน
Entry team notifying trailers.
บ้านไอ้นั่น ไอ้เหี้ย เกือบตายแล้วไง
ไปไปตรงไปตรงไป เปิดกว้างเกิน
Get down now.
ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
Down on your knees.
คนธรรมดา
Slowly.
เกือบตายแล้วจับตัวประเฮ้ย โอ้โหคิวตัวประกัน แต่เขานั่งหลังบ้างอะไรกูจับ
Suspect down. Requesting ten.
This is TOC. Affirmative. Make them stable and proceed with mission.
ก็เร่งประตูซ้ายให้หน่อย
เอาเรื่องวันนึงเอาเรื่องนะ
ทำแล้ว จะล็อกอ่ะ
เออ เลือกอยู่ ไปละ เออเจอละ ไป คุณเปิดกูไม่ได้ถามความพร้อมเหมือนป้ากำ
ก็ผมเห็นแล้ว
อะไรนะ
ผมดูกล้องคุณอยู่
TOC to entry team. Affirmative, entry team.
ผมเพิ่งควักปืนเมื่อกี้เลย ห้องน้ำเข้ายังเรียกแล้วฮะ
แล้วไม่มี
ข้างนอกอ่ะ โกโก้ เดี๋ยวเข้าไปประตูที่ปิดไว้ก็ได้ อันนี้ห้องห้องนี้กูเช็คไปแล้ว
ตอนไหนวะ
เดี๋ยวมารอประตูด้านหลังมา อยู่ด้านหน้ามั้ง ด้านหน้ามีตัวหนึ่ง หน้ากูดาว
เล็งหลังให้
เอาไงดีไปซ้ายก่อนไหม ซ้ายไปได้ปะไม่ได้ เฮ้ยไปขวา
อยู่อยู่อยู่ เดินไปแล้วออกไปแบบสอง เห็นปะ เฮ้ย
ตายแล้วตัวหนึ่งตายอีกตัวหนึ่งเข้ามุมไปแล้ว
ไหนวะ
ไอสัตว์พอกูไม่ไม่พีค ดาวดาว ลองลองกระจกเลยดิ
อยู่อยู่อยู่
โอ้โห เฮ้ยมีตัวประกันต้องแฟนแองเกียร์ มึงต้องแง้มประตูแล้วเดี๋ยวกูแฟดเข้าไป
นึงนึงนึง เออเออรู้รู้แป๊บนึง อีล็อกอีก บอสบอสอย่าโดนเดินออกมา กูเองกูเอง
ไปแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ แต่เหี้ยยังไม่เปิดประตูเลยสัส หาแต่ปัญหาไอ้เหี้ย
ต้องจับไปเลยตัวเนี้ย
Down on the ground, please. Down on the floor, right now.
เฮ้ยมันมันยอมแล้วเพื่อน อ้วกอยู่
You need to relax.
จิกหัวด้วยเท่ปะ
Entry
เหี้ยตัวประกันตายห่าแล้วมั้ง ไม่ปาแฟดนะมึงปาสโมกทำไม
อันนี้ไม่ใช่ของกู ของมึง
ได้เหรอ หาแต่ปัญหาไอ้เหี้ย
เออ
เหี้ยแล้วไปไปสโมกได้ไง
มึงเปิดปุ๊บมึงจัดการเองหมดมึงมึงเปิดมึงจัดการเองหมดเลย กูยืนดูอยู่
ไปด่าคนอื่นเขาเฉย
อืมต้องเดิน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 ต่อ
เดินออกข้างนอกกันนะ
ไม่ไม่เดินข้างในก่อนก็ได้แล้วค่อยเดินออกมาเนาะ
เรามาจากทางนี้นี่ไปเรามาจากศูนย์สองอะ
อืม
แล้วตรงนี้เราเหลือข้างนอกไม่ใช่นอกนี้นะ
ไม่ไม่แต่ฝั่งนู้นเรายังไม่ได้เดินไปนะ
<coughs>
ฝั่งขวาอ๋อออกไปไม่ได้หรอเออไปไม่เฮ้ย
กูตายแล้วเนี่ยถ้าเป็นโจร
เหลือค่าทุกคน
เหลืออะไรอ่ะ
น่าเหลือสองนอก น่าเหลือสองนอกเหลือแค่ค่า เอาส่วนพร้อมเมา
เอามา
Police, get your hands up!
อยู่หลังรถอยู่หลังรถอยู่หลังรถ
ยิงเลยเหรอ ตายยัง
เอากูตายเลยเวน
เอามึงตายไปแล้วเหรอ ไปเวเลย
เหลืออีกคนหนึ่งเอ้ย
Talk to element.
เหลืออีกคนวะ
Continue with your mission.
ตัวหลังยังไม่ได้ report อ่ะ
ตัวหลังคือตัวไหน
เวลากูถึง ตรงตรงตรงรถกระบะเดินกลับไปทางซ้าย เออเดินกลับไปทางขวาถ้าไปทางเนี้ย ไม่ไม่เออทางขวาขวาขวา แล้วก็ตัวกูด้วยเอไม่ได้ report
Brutality. Suspect.
Talk to element. Talk copies all.
ยังไม่หมดอ่ะดิ
Proceed with your mission.
Element to talk. Got an officer unresponsive.
เออต้องเดินตรงไปเลยอาจจะหมด
Talk to
สายกูจะล่วงเลย
ชนะอยู่แล้วไอเวนเอ้ย
ชนะคือชนะครับ
อะไรวะ
Stay down and turn around. Ready to talk. Civilian cuffed and prepped for evac.
This is TOC. Roger that. Trailers incoming. Proceed with caution.
Talk. Civilian is standing by for trailers.
Talk to entry team. Great work, entry team. Keep it up.
ฝั่งกูไม่มี อ่ะ
มึงหลอก
ใครวะ
ขวาอีกตัวขวาอีกตัวขวามีตัว
แล้ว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 
เออบอกไม่มีไง
ที่ไหนวะ
โอ้จาน
Talk to entry team.
ที่ไหนแล้ววะ
จาน จ่ายแล้วตัวที่มึงยิงอ่ะ
อีกตัวหนึ่งอะนะ
ก็ลองเอ้าไม่ตายเหรอ
ตาย
Let me see those hands.
วิ่งหนีไปแล้ว
โอ้วุ้น หวาวุ้นแต่
Down, I want to see hands.
หวาวุ้นแต่หัววัน
Affirmative, entry team.
เดี๋ยวไปไม่ได้ใหญ่เลย
ที่ผ่านไปยัง
Element to talk.
เอฟจีวะ
Civilian good to go for evac.
<laughs> ฝั่งกูไม่มี
Copy that. Trailers incoming.
ไอ้บอสเอาโกดังเลย
มึงแรกมึงแรก เฮ้ยเปิดฝั่งซ้ายมีคน ไม่ไม่ฝั่งน่าจะออกไปฝั่งซ้ายมีปะ
มีฝั่งซ้ายด้วย
นอกประตูนี่แหละเจอชัวร์ ขวามีขวามี
เฮ้ย อยู่ดีประตูเปิด
ข้างนอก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 ตัวหนึ่ง ตาย ตายตายตาย มีอีกตัวมีอีกตัวโอ้โหเฮียมันยิงอะไรกูวะเนี่ยกูเจ็บเลย
มันต้อง
ไม่ปั๊มไปหมดง่ายไหม
วิสามันอย่างเดียวเลยว่ะเพราะว่า มันไม่มียอมวางปงยองปืนเลยว่ะ
งานนี้ไม่อาจจะพร้อมปะทะเลย เฮ้ย เราก็ตัวซ้ายอยู่
มันอยู่ฝั่งนู้นเลย
ก็ออกอยู่บนตัวนะ
Entry team to TOC. Suspect down. TOC reporting. Uh, copy that, entry team. Proceed with mission.
มึงหล่นยิงไปเนี่ยเสียงตบ
ยังหามันไม่เจอละ
หายตัวไม่เจอ
กูไปละ
โอ้โห มันยิงหัวเข้าหัวกูกูหน้าเบลอเลย
ตายไปยัง
อย่าง
T O C. One suspect down.
มึงอยู่ไหนนะ
Requesting immediate medical.
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
TOC reporting. Copy. E M Ts and trailers are standing by.
โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
มึงเดินอยู่
เฮียจะตาย
อ๋อ ที่กูยิงนั่นมึงหรือใครอ๋อมึง
มันอยู่ข้างนอกคนหนึ่ง
โอ้ยยิงผิวเลย
แม่งเอ้ย นอกข้างนอก
โอ้ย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 กูโดนอีหัวแล้วกูหน้ามืด อยู่ขวาล่าสุด เล่นยากจัด โอ้โห
ตายยัง
หมายถึงมันหรือกูอะ
มึงอ่ะ โอ้ย
ยัง แต่เล่นยากเฉย
ไม่เจอเลย
กูโดนยิงหนึ่งทีกูหัวเบอร์
ยังหามันไม่เจอเลย
ว่าไว้เลย
มาจากข้างนอกเหรอ อุ้ยเหี้ยสุดหมด แล้วอะ บ้าง
ข้างนอกหรือข้างใน
ไง
Don't move. Stay put.
This shit is crazy.
Lead the talk. Civilians good to go for evac.
Element to TOC. We got a dead suspect to entry team. Roger. Trailers inbound.
อ้าวแล้วกูไม่กล้าเดินเลย ต้องโกเบื้องกูกำลังเสริม อาโก
หน้ามึงไงอยู่ตรงนี้ ตัวเดียวกันปะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่
Lead to TOC. We got a dead suspect here. TOC to element. Copy that, entry team. Notifying morgue.
We're civilians. Help us.
Get down on your knees. Put your hands up.
I'm showing you my hands.
Turn around and stay still. Stay calm.
TOC. Suspect is bleeding out.
Entry team to talk.
Needs medical aid.
Civilian secured.
TOC reporting. Element to TOC. Suspect killed. TOC to entry team. Roger, entry team. Notifying medical.
Lead to talk. We have one dead suspect here.
TOC to entry team. Roger, entry team.
Suspect down.
Notifying medical.
Requesting ten.
This is TOC. Roger that. Medical assistance is standing by.
ข้างบนไหมเพื่อน
ทำ report ก่อน เอ้ยยังโดนยิงอยู่ เอ้ย เจอยัง
เอาเรา
คือนี่เหรอ
Entry team to TOC. One suspect down.
TOC to entry team. Affirmative, entry team.
ติ เอ้า เวนศพหาย เข้าห้องอันนี้ เอาไปจับอันนี้ก่อนดีกว่า
ไม่มีนะ
อยู่เหรอ
อืม
Element to TOC. Putting down a chem light.
มีคนมีคน บอกให้ข้ามดาว มีตัวประกันปะ
อยู่ในนี้
What happened to this city? Hands up! Do it now!
เฮ้ย เฮ้ย
Turn around. Don't get up. I gotta get you out of here.
น่าจะประตูนั้นแหละ
ไม่เลยน่าจะตัวเดียวกันมั้ง
Lead to TOC. We have a civilian in custody and ready for transport.
กันไอ้นั่นหายไป ไหนอะ
อาจจะไม่ได้อยู่โซนนี้เราก็ได้มันซุ่มไปเรื่อย
TOC reporting. Roger. Trailers inbound.
ใจลง
มีไหม โอ้ย โอ้คุณมาแนวเสียงดังเข้าแล้ว
อยู่ไว้บ้านหลังนู้น
เฮ้ยเหมือนมีเสียง มีเสียงตรงนี้ปะหน้าประตูนี้มีปะ
Get down and keep your hands up!
มีมีคนกำลังเดินมา ล็อกอยู่เพราะมันออกมาไม่ได้ รอบมึงต้องยิงเลยอะ
มึงเปิดเต็มบานนะไม่ต้องเปิดแง้ม
Put your fucking hands up!
ใกล้เชีย
คุยคุยคุยก็ไม่บอกว่าอยู่ขวาสุด
เอ้ยตอนแรกมันอยู่หน้าประตูเลยเดินไป
T O C reporting. Roger that.
ประตูนี้ก็น่าจะมีนะประตูหน้า
Continue with your mission.
เหมือนมีเสียง มีปะลองดูดิ ผมได้กอบอก เดี๋ยว
ตรงนี้นะโคชิบหาย ไปก่อนไหม ไปก่อนไหม
ไม่เอา โอ้ยหาข้าวให้กูเลย กูแอบก่อนแล้วกัน กูรอดูแล้ว
กู กูกูก็แดงทั้งตัวแล้วเหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวดูแล้ว แล้วเดี๋ยวว่ากูโดนก่อน
ไปบ้านนู้นอ่ะเดี๋ยวไปทางนี้
เราจะไม่เดินเหยียบข้างนอกนะ
บ้านนี้ บ้านสายนู่นเลยนะ
ไปทางไหนนะอ๋อเจอละ เอาไปตัวหน้าไปตัวหลัง
นะ
เออเดี๋ยวเจ็บข้างล่างก่อนนะ
เปิด
ยังไม่ต้องเปิดนะเดี๋ยวรอบนอกก่อน ข้างนอกเดียว
หนึ่งเคลียร์ เคลียร์
เหลือห้องหนึ่ง ห้องนี้น่าจะประตูข้างนอกว่ะ วอเตอร์
เปิดประตูนู้น
แอบอยู่ในห้องน้ำว่ะ
เนี่ยเห็นตายแล้ว เหลือ รอบนอกนู้นอะ ที่กูตายอะ
เราไปเดินข้างนอกดีกว่ามั้งถ้าจะเหลือแต่รอบนอกอะ
เข้ามาทางนี้
เฮ้ย ขวาลึกเลยยังไม่ได้เดินไปเลยปะขวาลึกที่ตอนนั้นเราเจอตัวประกัน
Hands up! Above your head! Turn around. Keep your hands up. Police, down on the ground!
I don't know them. Entry team to TOC.
เมตร
Civilian cuffed and ready for trailer.
เมตรแล้ว
TOC to entry team. Roger that. Trailers en route.
เหลือไอ้ฟีฟ่า
เล่นเอเย่นถ้ามันอยู่ข้างนอกคือจับกลุ่มยากชิบหายเลยนะ
อืม
อุ้ยเชี่ยยืนเล็งอยู่
ใช่เหรอ
ก็
เอาเรื่องกูเปิดกล้องก่อนอ่ะรอล่อเราเลยอ่ะ
ถือปืนนะดิ
ยิงให้พอเจ็บได้ไหมยิงขา
ยิงหัวไปแล้วสวยบัส
เฮ้ยตัวนี้กูจับได้ไอ้ไอ้ไอ้หยุดหยุดหยุดพอแล้วพอแล้ว
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
Oh, Jesus Christ. Oh.
รวบก่อน
Element to TOC.
Lead to TOC. We have a dead suspect here.
Suspect has been Police, hands up!
ครับ
TOC to element.
มันสามารถ
Just deceased.
เอาปืนสั้นมายิงมึงได้นะตอนมันนั่งอยู่
หมดวะ
And
Copy that, entry team. Notifying morgue.
อะไรนะ
ตอนมันนั่งอยู่อะมันสามารถหยิบปืนสั้นมายิงมึงได้
อ๋อเออ
Entry team to TOC. We have a civilian in custody.
หลอยวะ
This is TOC.
โคตรเท่
Roger, entry team. Great work.
เรายิงแขนไปสองนัดหรอ
TOC to entry team.
I, I,
Copy that. Put him on safe and let him hang.
เกือบยี่สิบนาที
หายไปไหนวะ
อ้าว